ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้
สวัสดีน้องแป้งเป็นไงบ้างวันนี้ เห็นเคลียร์เอกสารแต่เช้าเลย
ใช่ค่ะพี่ทิศพอดีแป้งมีงานเคลียร์เอกสารเร่งด่วนนะคะแต่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
อืมดีเลยงั้นเดี๋ยววันนี้ตอนเที่ยงเราไปกินข้าวกันนะ
ได้ค่ะ เออว่าแต่พี่มีอะไรหรือเปล่าคะ เดินมาชวนแป้งกินข้าวถึงโต๊ะเลย
เออไม่มีอะไรจ้ะ เออน้องแป้งจ๊ะ
มีอะไรเหรอคะพี่ทิศ
พี่ว่าตอนบ่ายพี่มีเรื่องจะรบกวนน้องแป้งหน่อยจ้ะพี่อยากให้น้องแป้งช่วยตรวจสอบเอกสารให้พี่หน่อยจ้ะ
ได้เลยค่ะแต่แป้งขอเคลียร์งานตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะถึงจะทำงานให้พี่ได้
โอเคจ้ะงั้นยังไงเดี๋ยวตอนเที่ยงเจอกันนะ
ค่ะ
ยายแป้งเอ้ยสมปองอ่ะ มันทำดีกับแกเกินไปอ่ะระวังเถอะ มันจะมาหลอกแกใช้งาน เจ๊เตือนด้วยความหวังดีนะ
ขอบคุณค่ะพี่แต่แป้งว่าพี่ทิศไม่น่าหลอกใช้หรอกค่ะ ถ้าเราช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปค่ะพี่
ยายแป้งเอ้ยแก มันก็ดีเกินไป
น้องแป้งจ๊ะ นี่เอกสารที่จะให้น้องแป้งช่วยดูให้พี่หน่อย
ได้ค่ะพี่ทิศวางไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ
แป้งช่วยพี่หน่อยไม่ได้เหรอครับ เพราะว่าพี่ต้องส่งเอกสารภายในวันนี้นะ
พี่ทิศแป้งอยากช่วยนะคะ แต่พี่ต้องตามคิวค่ะ เพราะงานตรงหน้านี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะพี่
เออพี่อุตส่าห์พาแป้งไปเลี้ยงข้าว พี่ก็หวังว่าจะให้น้องแป้งช่วยดูให้พี่ก่อนนะเนี่ย
พี่ทิศคะ แป้งขอโทษนะคะ แป้งขอเคลียร์งานเอกสารตรงหน้านี้ให้เสร็จก่อน แป้งถึงจะตรวจงานให้พี่ได้ค่ะ และอีกอย่าง ถ้าแป้งรู้ว่าการที่พี่พาแป้งไปทานข้าว เพื่อเป็นการลัดคิวตรวจงานให้พี่ก่อน แป้งคงไม่ไปแน่นอนค่ะ
เจ๊ว่า แป้งก็พูดถูกนะ เพราะเจ๊บอกและสอนอยู่เสมอ เราต้องกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง การที่เธอไม่ทำงาน และเอางานของตัวเองมาให้คนอื่นช่วย มันไม่ถูกต้อง
เออแต่ว่า
ไม่มีแต่ และอีกอย่างหนึ่ง การที่เธอชอบเอาอกเอาใจคนอื่น เพื่อที่จะให้คนอื่นมาช่วยงานเธอ มันไม่น่ารักเอาซะเลย สมปอง เธอไม่ควรเลือกปฏิบัติกับคนใดคนหนึ่ง ทั้งเรื่องการทำความดี การช่วยเหลือกัน ตลอดจนถึงเรื่องการทำงาน
ครับ
การจะทำงานให้มีประสิทธิผลและให้ดำเนินไปได้โดยราบรื่นนั้น จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องทำด้วยความรับผิดชอบอย่างสูง ไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง ไม่บิดเบือนจุดประสงค์ที่แท้จริงของงาน สำคัญที่สุดต้องเข้าใจความหมายของคำว่าความรับผิดชอบ เพราะความรับผิดชอบคือหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ทำจะหลีกเลี่ยงละเลยไม่ได้ พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า